ครับผมมาครับ ฐานแซมได้มาแบบนี้เลยฮะ คราบแบบนี้เลยแห้งๆเลยครับ นี่ก็ชุดที่ได้จากหน้าโคกอยุธยานะครับผม นี่ฮะ ไม่ได้ล้างไม่ได้ปัดเลยนะฮะมาแบบนี้เลยแห้งๆเลยครับ คราบกูแบบนี้ก็ต้องตีบางขุนพรหมนะครับผม คราบก็จะบางๆนะต้องตีเป็นกุเอ่อกูเจดีเล็กหรือเปล่านะครับ เห็นไหม คราบไม่หนามากนะ นี่เป็นฐานแซมนะครับผม ฐานแซมบางขุนพรหมนะครับ นี่ฮะ เผื่อใครชอบนะครับแห้งๆเลยครับไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับตรงนี้นะ มาแบบนี้เลย แห้งๆมาเลยนะครับผ้าบ้านๆนะครับ เนี่ยมีรอยกระเทาะเนื้อในขาวๆแบบบางขุนพรหมนะ เห็นไหม เปิดเบาๆนะ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผม นะทักมาคุยกันขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์นะครับนี่ไหมขาวๆเนื้อในได้ขาวๆนะเห็นไหม โอ้ผ้าไม่มีซ่อมเลยนะคราบมันนี่จังแห้งๆนะครับ สี่พันห้าร้อย ไม่แพงนะครับ ใจจริงผมจะเปิดเท่า หกพันห้าร้อย นะแต่พูดไปแล้วเนี่ยเอาตามนั้นนะเอาแค่ สี่พันห้าร้อย นะนะ นะครับ นี่ไหม ตรงนี้น่าจะมีคนชอบเยอะนะผมว่าน่าจะปิดเร็ว อ่ะใครเห็นก่อนทักมานะครับขอคนพร้อมโอนเนาะนะครับ ขอคนพร้อมโอนนะครับผมไม่รับจองเนาะนะครับ ใช้เงินหมุนนะนะครับผม นี่ฮะ ฐานแซมนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทราคาบางเบานะครับผม ทักมานะครับผมโอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ